ไปเคปมาก่อนมาด้านนี้กันไปไปอย่างด้านนู้นน่อหมอไปเร็วเร็วเร็วไปนะโต๊ะนี่เร็วนีมาหนิมาหนิมามาไปมาไปนู้นไปนู้นเออไปไหมข้ามมาเร็วเร็วเร็วดึงมาดึงมาลูกดึงมา นี่ๆเลยเก่งมากเลย